เรียนผู้บริหารคณะครูและสวัสดีค่ะ น้องๆทุกคน ดิฉันเด็กหญิงภารีเลือด และ
หญิงณัชชาแก้วสมบัติค่ะ
วันนี้เราสองคนได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรเนื่องในวันกิจกรรมสุนทรภู่ผู้วันภาษาไทย ก่อนอื่นดิฉันขอแนะนำให้น้องๆรู้จักท่านสุนทรภู่เพิ่มเติม ท่านสุนทรภู่ได้ชื่อว่าเป็นกวีสี่แผ่นดิน เนื่องจากมีชีวิตตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงสี่และมีผลงานมากมาย ทั้งนิราศ นิทาน กาพย์ กลอน โคลง และฉัน
ท่านสุนทรภู่เก่งจริงๆเลยนะคะ
เมื่อเช้าแอบเห็นพี่ๆป หก แต่งตัวสวยกันมากเลยค่ะ แต่ว่าเขามาทำอะไรกันรู้ไหมคะ
รู้สิคะ วันนี้พี่ป หก จะมาแสดงเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามไงคะ
อย่ามาหลอกกันเลย ขุนช้างขุนแผนเป็นพระราชนิพนธ์ของล้นเกล้าของรัชกาลที่สองต่างหาก
จะเล่าให้ฟัง ขุนช้างขุนแผนมีผู้แต่งทั้งหมดสี่คนคือ รัชกาลที่สอง รัชกาลที่สาม ไหม รัชกาลที่สี่ และสุ ตอนกำเนิดพลายงาม ซึ่งป หก กำลังเรียนกัน
โห ข้อมูลเป๊ะขนาดนี้เชื่อแล้วค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมการแสดงของพี่ๆป หก กันดีกว่าค่ะ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ขุนช้าง ขุนแผน นางวันทองเป็นเพื่อนเล่นกันตั้งแต่เด็กๆ เล่นพ่อแม่ลูกกัน จนเมื่อโตขึ้นทำให้กลายเป็นความรักแบบหนุ่มสาว ขุนช้าง ขุนแผน ต่างก็ชอบพอหญิงคนเดียวกัน นั่นคือนางวันทอง
ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
ขุนช้างไม่พอใจและพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้นางวันทองมา ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม
แม่วันทองจ๋า แม่วันทองจ๋า ตุนผัวของพี่ช้าง พี่มีข่าวมาแจ้ง ตอนนี้ขุนแผนได้ตายในสนามรบ
เข้าสุด ลม ยืนอยู่ บ่ไหว หายใจ บ่ทัน สถานการณ์เฮาคันเจ็บหนัก
ถ้าขุนแผนยังไม่ตายกลับมาแล้วสิ ใช่สิลูก สามีที่ดีคือสามีใหม่
หมดตัวและจอมขวัญยกให้เธอเป็นจอมขวัญ ตอบลาเจ้าความฝันฉันรักเธอคนนั้นจริงๆสักทีหมดเลยนะจอมขวัญทั้งวิญญาณของฉันให้เธอนั้นคนยิง
พี่ตัดสินใจแล้วพี่จะเข้ามอบตัว
ขุนแผนให้นางวันทองไปอยู่กับแม่ ขุนช้างรู้ ขุนช้างจึงตามมา
แม่วันทองของพี่กลับบ้านกันเถิดนะเจ้า พี่จะไม่ให้เจ้าจากไปอีกแล้ว
วันทองอยู่ที่เรือนขุนช้างจนใกล้คลอด
พวกเอ็งไปตามหมอตำแยมาทำคลอดให้ข้าประเดี๋ยวนี้เร็วสิเร็ว ลูกชายข้าจะคลอดแล้ว
ลูกแม่ปวดท้องเหลือเกิน ท้องแม่นานสิบเดือน เจ้าไม่เมื่อยไม่เบื่อบ้างเลยหรือไง เมื่อไหร่เจ้าจะออกมาให้แม่เห็นหน้าเสียที
จ๊ะจ๊ะจ๊ะลูกกำลังฝึกเต้นเพลงจ๊ะของแท้แม่รู้จักไหมจ๊ะ
อ๋ออ๋อรู้จักสิลูก งั้นแม่เต้นด้วยนะ แต่ของแม่อีกม้วนหนึ่ง
แม่พอละจ้าลูกเวียนหัวลูกจะออกแล้วนะ
โอ๊ยไม่ไหวแล้วเจ็บท้องเหลือเกิน
คุณแม่คุณแม่เย็นจะออกแล้วสูดหายใจเข้าลึก
แท้
จ้าตัวปลอมหัวจ้าของแท้จ้าของแท้มีแต่จ้าของแท้จ้าตัวจริงตัวมาจากของแท้จะไม่งงงิงงงงงงแงฟุ้งฟุ้งฟิงกุ้งกิ้งกองแกงน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกองแกงกินจุ๊บกินจิ๊บจุ๊บจิ๊บกองแกงเอ็นดูหนูหน่อยช่วยคุณหนูน่ารักช่วยเป็นภาษาเหนือก็ได้จ้านะคะน่ารักจริงๆก็ต้อง
แม่จ๋าลูกหล่อไหมจ๊ะ
หล่อหล่อจะลูกแม่จะตั้งชื่อเจ้าว่าพลายงามนะลูก
ขุนช้างได้เลี้ยงดูพลายงามจนอายุได้เก้าปี ยิ่งโตพลายงามก็ยิ่งหน้าตาดีคล้ายขุนแผน ขุนช้างก็สงสัย
ข้าก็นึกสงสัยจริงเชียว ทำไมลูกข้าหน้าตาไม่หล่อเหมือนข้า แถมแม่นางตัวดีตั้งชื่อคล้ายพ่อของมัน หลอกข้ามาได้ตั้งเก้าปี เห็นทีข้ากับมันจะอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้แล้ว
ขณะนั้นแม่วันทองล้มป่วย ขุนช้างจึงอาสาดูแลพลายงาม
แม่วันทองไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะดูแลลูกเอง แม่พัก
ขณะนั้นพลายงามกำลังวิ่งเล่นกับลูกคนใช้ ขุนช้างจึงคิดวางแผนจะฆ่าพลายงาม
พลายงามลูกรักของพ่อ ไปป่าไหมลูก ไปเปิดโลกกว้างนะ สิงสาราสัตว์กัน
อยากไปโลตัส
ไปทำไม ไปทำไม
อยากไปบิ๊กซี
ไปทำไม ไปทำไม
อยากไป อยากไปจะไปกินไก่ เค เอฟ ซี
ไม่ เขาว่าไปเที่ยวในป่า
ลูกไปเหรอจ๊ะ จะไปยังไงกันเหรอจ๊ะพ่อ
เอ้า
ไปกันรถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไงไม่ได้มีคันใหม่ก็แค่ยืมแม่มา รถซื้อแกงใครจะแซงก็ไม่ว่าอาจจะถึงช้ากว่าแต่ก็ถึงเหมือนกันรถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไงไม่ได้มีคันใหม่ก็แค่ยืมแม่มา รถซื้อแกงใครจะแซงก็ไม่ว่าอาจจะถึงช้ากว่าแต่ก็ถึงเหมือนกัน
นั่นสัตว์เต็ม
นั่นเสือ
ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวพ่อพาไปนะลูก
ขณะนั้นพลายงามกำลังเพลิดเพลินกับการดูสัตว์ ขุนช้างจึงคว้าท่อนไม้เอามาฟาดพลายงาม
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สัตว์ทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ขอละเลิกปลดลงคอแล้วก็ปล่อยวางนะขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลบุญของข้าพเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมดให้ถึงสัตว์ทั้งหลายด้วยเถิดสาธุ
ผีพรายได้เข้าไปในฝันของนางวันทอง พร้อมกับเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ขุนช้างพาพลายงามไปฆ่า นางวันทองสะดุ้งตื่นและภาวนาไม่ให้เรื่องเป็นจริง ในระหว่างที่นางวันทองกำลังหาพลายงามอยู่นั้น ขุนช้างก็กลับมาพอดี
เราจะไหนลองหันมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานๆอย่าลงใจดำทำรำคาญ ฉันจะแต่งงานกับเธอใต้แสงเดือน
แล้วลูกรักของพ่อ
ฝ่ายนางวันทองหาลูกไม่เจอจึงเกิดน้อยใจ กลัวจะเป็นตามฝัน นางจึงออกตามหาแล้วก็เดินเข้าไปในป่าตามความฝันของตน
พลายงามพลายงามได้ยินแม่ไหมลูกพลายงาม แม่จ๋าแม่จ๋าลูกแม่จริงๆด้วยลูกคิดว่าชาตินี้ลูกจะไม่ได้เจอแม่เสียแล้วพ่อช้างพาลูกมาที่นี่ทั้งเตะทั้งต่อยหวังจะให้ลูกตายแต่มีผีพลายมาช่วยลูกไว้ แม่ขอโทษนะลูกที่ปล่อยให้ลูกตกระกำลำบากแม่จะบอกความจริงแก่เจ้าแท้จริงแล้วพ่อของเจ้าชื่อขุนแผนไม่ใช่ขุนช้าง ลูกว่าแล้วถ้าเขาเป็นพ่อจริงๆของลูกไม่น่า ทำแบบนี้กับลูกเลย เอ๊ะ แม่จ๋า มีเด็กชายมาช่วยลูกไว้ เขาบอกว่าเป็นสมุนของพ่อช้าง น่าจะใช่นะลูก เพราะเขาก็ไปเข้าฝันแม่มาให้ช่วยลูกเหมือนกัน โอ้โห พ่อของลูกนี่สุดยอดไปเลย
นางวันทองเล่าเรื่องขุนแผนให้พลายงามฟัง และบอกกับพลายงามว่าทางเดียวที่พลายงามจะรอดชีวิตต้องไปอยู่กับย่าทองประศรีที่กาญจนบุรี พลายงามเข้าใจเหตุผลเลยทำตามที่แม่บอก
ค่ำนี้แม่จะเอาเจ้าไปฝากกับผัวนาคก่อนนะลูก
นางวันทองจึงพาลูกไปฝากไว้กับผัวนาค และเล่าให้ผัวนาคฟัง ผัวนาคจึงสอนวิชาอาคมให้กับพลายงาม และซ่อนรูปลักษณ์พลายงามไม่ให้ใครเห็น
เมื่อเจ้าไปอยู่กับย่าที่กาญจนบุรีแล้ว จงเป็นเด็กดีนะลูก ตั้งใจเล่าเรียน เชื่อฟังคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ เรียนเก่งๆนะลูก ตั้งใจฟังคำสั่งสอนของย่าด้วยนะ
แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน จะจากเรือนร่างแม่ไปแต่ตัว
สองวันผ่านไป พลายงามได้เดินทางมาถึงกาญจนบุรี เจอเด็กเลี้ยงควายกลุ่มหนึ่ง
ยามจะมองจ้องเธอคำใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยเจอนวลนางมาตั้งแต่เกิดโอ้ช่างบังเกิดที่เธอคนเดียวอยากสัมผัสกับเธอกลมเกลียวนี่แหละมันเสียวหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอมาเดินข้างฉันจะได้กุมภารักกันสองคน
เด็กๆตกใจเมื่อโดนเอ้ยเมื่อโดนยาย่าทองประศรีจับได้
ใช้ไมค์ลูกใช้ไมค์ มันไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
พลายงามเล่าเรื่องราวของตนให้กับย่าฟัง เมื่อย่าทองประศรีจับได้ก็สงสารหลานขึ้นมาจับใจ
ดูแลเจ้าเอง ย่าจะสอนหนังสือเจ้าเองนะ
ย่าทองประศรีได้สอนหนังสือให้กับพลายงาม
อันนี้คือกอไก่ อันนี้คือขอไข่
นี่คือสระอา เอากอไก่มาใส่ อ่านว่ากออากา นี่คือสระอา เอาจอจานมาใส่ อ่านว่าจออาจา นี่คือสระอา เอาดอเด็กมาใส่ อ่านว่าดออาดา นี่คือสระอา เอาตอเต่ามาใส่ อ่านว่าตออาตา
เมื่อระยะเวลาผ่านไป ย่าทองประศรีจึงได้พาพลายงามไปเยี่ยมขุนแผนในคุก
ใต้แผ่นฟ้ายังมีคนหนึ่งส่งใจไปหา ตั้งแต่วันร่ำลานำพารักกอดเต็มหัวใจ เก็บเกี่ยววันข้ามคืนฝืนทนครวญครำเสน่หา จวบจนวันร่ำลาเพ้อพาฝันเกี่ยวไปแสนไกล ปลายทางฝัน ฉันนั้นยังเป็นเธอ ยังรักอยู่เสมอไม่เคยเลือนหาย กี่หมอกหนาว เหงาลึกแทบขาดใจ ล่วงเลยเวลาหลับไหล ยังเพ้อ รำพัน อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรอ เฝ้าส่งความคิดถึง ไม่รู้จะไปถึงเธอบ้างไหมหนอ หากคืนนี้เธอเหงาเหมือนกัน แงนมองพระจันทร์มีฉันนั่งเคียงข้างเธอ
แม่จ๋าฉันฝากลูกให้งามด้วยจ้ะลูกพ่อเจ้าจงตั้งใจเรียนเล่าเรียนหนังสือจากย่าและเรียนวิชาอาคมจากพระอาจารย์นะลูกนะลูก